สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะสิพาไปไหว้พระธาตุนาดูนค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ตั้งแต่โดนแล้วนะคะ แต่เพิ่งมามีเวลาได้ลงค่ะ นี่นะคะ นัดก็ไปกับครอบครัวค่ะ ซึ่งพระธาตุนาดูนนะคะก็เป็นที่เคารพนับถือนะคะของชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็สิมีบุญประจำปีทุกๆปีค่ะ และมื้อนี้เฮากะได้พาปู่นะคะ มากับพ่อกับยายกับน้องนะคะ มาทำบุญนะคะที่พระธาตุนาดูนค่ะ ซึ่งตั้งแต่จำความได้นะคะ คือบ่ได้มาโดนหลายโดนแฮง เพราะว่าไปอยู่กรุงเทพฯ ซึ่งปีนี้นัดกะได้กลับมาอยู่สารคาม ก็เลยได้มาทำบุญกับพ่อกับปู่กับยายค่ะ เฮากะพากันเวียนเทียนแล้วแล้วนะคะ เฮากะมาทำบุญนะคะ เป็นผ้าป่าลอยฟ้าค่ะ นี่นะคะ เฮากะสิถวายผ้าไตรนะคะ อันนี้กะสิเป็นพ่อนะคะ ซึ่งมื้อที่นัดมานะคะกะคนหลายแฮง งานก็คือจัดยิ่งใหญ่บักคักนะคะ แสงไฟก็คือ โอ้โห สวยมากค่ะทุกคน ซึ่งมื้อนี้เฮาก็ได้มาทำบุญ อิ่มบุญกันมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย